Let me tell you why I never join the army. Politicians act like angels, that's because they're taking. One girl was giving for my birthday. I made sure that no one helped her cause I hate Labour parties.
เข้าสู่ช่วงครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ต้อนรับทุกท่านชมเกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับ ผมริศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณวิศักดิ์นินกัดครับ
สวัสดีครับคุณอดิศรพวกเราเฝ้ารอชมเกมนี้นะครับ ก็ถึงช่วงเวลาที่2ทีมนี้ต้องโชว์ฟอร์มแล้วล่ะครับ
โอ้โหบุกหนักแบบนี้กองหลังจะจัดการยังไงครับ นี่คือโอกาสครับ เป็นความพยายามที่ดีจริงๆครับ เข้าไปแล้ว เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ พวกเขามุ่งหน้าต่อไป แล้วได้ประตูจากการยิงจังหวะแรกของเกมครับ
เอาละครับเขาใช้ความแข็งแกร่งไปด้วยพลัง ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างง่ายดายเหลือเกิน
เขาต้องการเพื่อนมาช่วยนะครับ ก็ดูดีนะครับ แต่ว่าคู่แข่งอ่านเกมได้ครับ เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ ยิงได้ดีมาก ยังอันตรายแม้ว่าจะป้องกันได้ครับ เป็นโอกาสที่ดีมากครับ พยายามดีมากครับ เปโดร โรดริเกส โกล นั่นแหละครับ 2-0
And the goal for Arsenal in the second minute, number 17,
ยังได้ครับเมสซี่ เวนรูนี่ เลียเนลเมสซี่ เชื่อว่าคงจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับในการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับสนามเอมิเรตส์ของอาร์เซนอลคือผมคิดว่าต้องได้แชมป์ครับ
อาร์เซนอลนั้นเคยได้แชมป์มากมายที่
ได้ลุ้นแล้วนะครับ โอ้โหดูน่ากลัวครับเกมรุกแต่ว่าสุดท้ายแล้วกองหลังก็เข้ามาหยุดเอาไว้ได้จังหวะนี้ต้องรอเพื่อนช่วยได้แล้วล่ะครับ พวกเขาได้มีโอกาสครองบอลนะครับแต่ว่าครั้งนี้ก็ปล่อยมันหลุดลอยไปครับ ได้ง้างแล้วครับพรุ่งนี้ จบด้วยการยิงครับทำได้ดีครับหยุดจังหวะนี้เอาไว้ได้การครองบอลนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่เสียบอลไปแล้วนะครับ เล่นดีครับพยายามเยี่ยมเอาละครับนี่เป็นโอกาสที่จะปิดเกมและพวกเขาก็ทำได้อย่างสวยงามครับ อาร์เซนอลเป็นทีมที่ดีกว่าแน่นอนครับผลการแข่งขันก็บอกเช่นนั้นครับ
เกมนี้สำหรับผมถือว่าจบลงแล้วนะครับ กองหลังพยายามป้องกันอย่างดีแล้ว
In the 17th minute,
แต่ กองหน้านั้นดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
number 10,
และ นี่ก็คืออาร์เซนอลครับ
Lionel Messi.
เมสซี่ เอาละครับเขามีโอกาสแล้วครับลองซัดเป็นแล้วนะครับป้องกันจังหวะแรกได้ครับ เขาทำได้ครับ มุมนั้นแทบไม่มีครับแต่ว่าเขาส่งบอลซุกก้นตาข่ายครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ
เมื่อผู้รักษาประตูพลาดเองนะครับ ปัดบอลจังหวะนี้ไม่ยากเลย
4-0ครับคุณผู้ชม เขาผ่านได้สวยมาก พาเย่แนวรุกต้องรอเพื่อนขึ้นมาเติมก่อนครับ เวนรูนี่ เมสซี่ เล่นกับบอลด้วยทักษะยอดเยี่ยมจริงๆนะครับเขาครองบอลเอาไว้กับตัวครับ เขาซัดใต้บอลเลยนะครับได้ประตูแล้ว นี่เป็นประตูที่2ของเขานะครับหยุดเขาไม่ได้แล้วครับ
นั่นแหละครับที่ต้องแม่นจริงๆ
And the goal for Arsenal in the 24th minute, number 10,
ขนาดสูงกว่าถึง 6 นิ้วยัง พลาด จังหวะนี้บอลเลยข้ามคานออกไป
Lionel Messi.
เล่นอยู่ทีมเดียวครับวันนี้5-0ครับ เขาผ่านได้สวยมาก เอนเน่ วาเลนเซียโอ้โหหลอกตัวประกบได้แล้ว บอลหลุดไปแล้วครับ เปโดรโดนแย่งบอลได้ไหมครับจังหวะนี้โดนหรือไม่โดนแต่ว่าเพื่อนมาช่วยแล้วครับ พยายามเยี่ยมบล็อกดีมากครับแต่วันนี้สวยครับ ได้บอลคืนมาแล้ว เลโอเนลเมสซี่ เขาต้องการเพื่อนช่วยทำเกมครับเอารออยู่แล้วครับ แต่ว่าสับไกยิงโอ้โหนี่การป้องกันชั้นยอดเลยครับ นี่เป็นโอกาสเตะมุมเข้ามาครับ โอกาสเขาลุ้นประตูครับตอนนี้ปัดด้วยปลายนิ้วมือครับสุดยอดเหลือเกิน และนี่คือประตูที่น่าทึ่งครับ ไม่มีมุมเหลือแล้วนะครับแต่บอลหลุดข้ามเส้นเป็นประตูที่สุดยอดจริงๆ
จังหวะนี้ น่าจะปัดออกทางด้านข้างนะครับแต่
Goal scorer for Arsenal in the 35th minute,
เขากลับปัดบอลอยู่แถวกรอบประตูก็เลยโดนกองหน้าซ้ำไม่เหลือเลยนะครับ
number 8, Iniesta.
บาเย่ นั่นแหละครับผู้ตัดสินปล่อยให้เกมไหลต่อเนื่องผู้ตัดสินจะให้เล่นได้เปรียบครับจังหวะนี้แต่ว่าก็ตัดสินใจสุดท้ายแล้วเป็นฟรีคิก นี่เป็นโอกาสที่จะได้ครองบอลครับแต่ว่าพวกเขาก็เสียมันไป คุยาเต้ เขาต้องการเพื่อนคอยประคองทางขวาแท็กเกิลได้สุดยอดครับอันเดรส อิเนสตา ยิงแล้วครับน่าทึ่งมากเหลือเกินครับ คุณวิศักดิ์ครับกำลังไปได้สวยเลยนะครับอาร์เซนอลครับก็ยิงเพิ่มครับ
ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะกลับมาได้แล้วนะครับ
ไม่ต้องสงสัยในผลการแข่งขันเลยนะครับมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
And the goal for Arsenal in the 45th minute, number 6, Richie Humphreys. Fourth official has indicated 1 minute of added time.
เป็นโอกาสครับ ใช้ได้ทีเดียวครับเป็นประตูที่น่าทึ่งเหลือเกิน